กฎหมายตรวจคนเข้าเมือง อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ Airbnb โดยตรง
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าของเราจะเป็นคนต่างชาติเนาะ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่คนไทยคือเรียกว่าคนต่างด้าวหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเขมรเวียดนาม ยุโรป อเมริกา อังกฤษเป็นต่างด้าวหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้หมด ดังนั้นเนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้ง่าย ๆเลยนะคะ คนต่างด้าวเข้ามาเนี่ยจะต้อง report แล้วว่าต้องพักที่ไหน นะคะ พักที่ไหนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะลิงก์มากับคนที่ให้พักเนี่ยนะคะคือเจ้าของบ้านหรือว่าผู้จัดการหรือคนที่ให้มาพักเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีหนังสือไปถึงตมแจ้งการเข้าพัก มันก็จะได้ตรงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนต่างด้าวคนนั้นเนี่ยเขาหายไประหว่างทางที่มาเดินทางในประเทศไทย ก็จะทางตมเขาก็จะรู้ทันที แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แจ้งอ่าผิดกฎหมายละ ไม่แจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มี new enter เข้ามาในบ้านของเราต้องแจ้งทุกครั้งค่ะ
โทษของการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ต่างด้าวเนี่ย อันเนี้ยมันมีโทษเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ มีโทษปรับค่ะ มีโทษปรับแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าการไม่แจ้งของเราเนี่ยทำเพราะผิดพลั้งพลาดนะคะ หรือว่าตั้งใจทำ นะคะ ก็จะมีทั้งโทษปรับแล้วก็โทษจำคุกค่ะ การทำ Airbnb เนี่ยนะคะ มันทำได้หลายแบบนะคะทำแบบลองผิดลองถูกทำแบบปังนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัวควบคุมสิทธิและหน้าที่ของเราที่จะทำให้ถูกต้องแล้วก็ทำให้มันดีนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนช่วงเช้านะคะ เรามาเจอกันในคลาส เพื่อที่จะได้ทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม และทำให้เราตามฝันของเราได้ เจอกันค่ะ